พลังที่สะอาดจากแสงแดดอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาสั่งสอนเนี่ยว่าให้เรารู้จักประหยัดรักษาความสะอาดมัสยิดที่สะอาดคนที่สะอาด อัลลอฮ์ชอบครับ
การใช้ชีวิตในบ้านหรือในที่ทำงานเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเราต้องพึ่งพาพลังงานไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานที่เป็นพลังงานฟอสซิลซึ่งพลังงานฟอสซิลมันเป็นตัวการสำคัญในการทำร้ายโลกแล้วก็ทำให้โลกเราเข้าสู่ภาวะโลกเดือดถ้าหากเราสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนในสังคมเนี่ยหันมาใช้พลังงานสะอาดที่เป็นมิตรกับโลกเพื่อที่จะให้โลกของเราเนี่ยอยู่รอด
การติดตั้งโซลาร์เซลล์นี้มันเป็นการเพิ่มรายได้ให้ชาวบ้านลดรายจ่ายแต่ประเทศไทยมันมกเม็ดอยู่ตามหลังเพื่อนเลยยังมีกติกาตามหลังมาแล้วถ้าท้องถิ่นได้สิ่งเหล่านี้นะเปิดกว้างโดยระเบียบและข้อกฎหมายบทปลดล็อกกันโซนนี้เขตนี้มีชาวบ้านตอนไหนที่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายเราสามารถเข้าไป support ได้
ที่มาที่ไปของการติดตั้งโซลาร์เซลล์ใน พื้นที่ปาดังเบซาร์โดยเฉพาะมัสยิด ร้อยไร่หรือมัสยิดดารุลมุญญาฮิดีนมันเริ่มมาจากมูลนิธิภาคใต้สีเขียวมีโครงการที่จะขับเคลื่อนพลังงานสะอาดให้เกิดขึ้นแล้วก็แพร่หลายในภาคใต้ทดแทนการใช้พลังงานฟอสซิลซึ่งการที่จะส่งเสริมให้ภาคประชาชนหรือในระดับครัวเรือนของชุมชนเนี่ยเข้าใจแล้วก็มีความเชื่อมั่นในโซลาร์เซลล์เนี่ยมันก็ต้องสร้างรูปธรรมบนพื้นที่กลางที่เขาใช้ร่วมกันก็คือมัสยิด
คือในภาพรวมเข้ามามัสยิดนะครับก็เข้ามารับบริการห้าเวลาด้วยกันนะครับ เวลาที่ใช้ต่อวักตูตอนนั้นก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งวันหนึ่งก็ห้าชั่วโมงอาจจะมีการประชุมจากชุมชนต่างๆขอใช้พื้นที่นี้นะครับมาเป็นศูนย์กลางเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมานั่งประชุมมานั่งคุยกันคือเมื่อก่อนก็มัสยิดนี้ก็ใช้ไฟหลวงนี่แหละก็ค่าใช้จ่ายก็สูงนะครับก็ต้องเปิดแอร์เปิดไฟต่างๆ
ก่อนติดนี้ช่วงนั้นผมให้เลขาเช็คประมาณเดือนละ หกพัน แต่เฉพาะเดือนถือศีลอดนี่ประมาณหมื่นกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีลำโพงมีแอร์แล้วก็เครื่องเสียงนะ
หลังจากได้รับการนำรองโดยการติดตั้งโซลาร์เซลล์ขึ้นมาผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมันก็ประหยัดขึ้นเยอะจากที่ว่าบางที่ใช้ไฟหลวงมันดับๆได้ขึ้นมันก็มีแต่พอตัวนี้ก็ไม่สะดุดเลยแต่ก็สามารถใช้ตัวแอร์อย่างเวลาที่นานขึ้นได้ประหยัดมากๆสุดยอดนะครับนั้น
หลังจากใช้โซลาร์เซลล์ก็ลดลงประมาณครึ่งต่อครึ่งครับผมว่าดีนะมันประหยัดไปเยอะครับ
แล้วก็มันก็คิดต่อยอดไปอีกว่าการติดตั้งโซลาร์เซลล์มันจะติดตั้งโซลาร์เซลล์ยังไงให้ยั่งยืนเราก็เลยคิดกลไกกลไกหนึ่งก็คือ กองทุนซะกาตแสงอาทิตย์มาทำข้อตกลงร่วมกันกับมัสยิดว่าทางมูลนิธิภาคใต้สีเขียวมีโครงการเกี่ยวกับการใช้พลังงานสะอาดก็คือจะมาติดโซลาร์เซลล์ให้มัสยิดนะแต่ภายใต้เงื่อนไขว่าหลังจากการติดโซลาร์เซลล์ของมัสยิดแล้วเนี่ยส่วนต่างจากการประหยัดภายหลังการติดเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราขอเข้ากองทุนซะกาตได้ไหมซึ่งอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ประหยัดเนี่ยก็ถือว่าเป็นรายได้ของมัสยิดไปซึ่งกองทุนซะกาตตรงเนี้ยเมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็สามารถเอาไปแจกจ่ายช่วยเหลือให้กับพี่น้องในระดับครัวเรือนที่อยู่ในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองที่ขัดสนได้กลไกกองทุนซะกาตเนี่ยในระยะยาวที่จะไปสนับสนุนให้เกิดการติดตั้งโซลาร์เซลล์ในระดับครัวเรือนให้ครอบคลุมและก็แพร่หลายในพื้นที่เทศบาลเมืองปะดังให้ได้มากที่สุด
ในพื้นที่ปะดังนี่มันมีมัสยิดเยอะถ้าสามารถติดตั้งได้หมดมันจะเกิด เห็นรูปธรรมที่ชัดเจนแน่นอน ก็ทางเทศบาล ก็ได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมานะครับโดยมีชุมชนมังมีหลายคนเพื่อเพื่อจะต่อยอดจากนี้ไป เพื่อหาบทสรุปถ้ามีโอกาสการเปิดระเบียบต่างๆขึ้นมาได้แล้วก็ให้การศึกษาของคณะกรรมการชุดนี้เข้ามา support พวกเทศบาลได้
ในอนาคตเป้าหมายสูงสุดเราอยากจะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเฉพาะเทศบาลเมืองปะดังเบซาร์เนี่ยเป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับสามารถซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนบริหารจัดการไฟฟ้าด้วยกับท้องถิ่นเองได้อันนี้คือเป้าหมายสูงสุดเงื่อนไขอีกอันหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือโครงสร้างของกฎหมายที่ยังไม่ค่อยเปิดให้ท้องถิ่นสามารถบริหารจัดการพลังงานเองได้เพราะว่าการจัดการพลังงานไฟฟ้าในประเทศนี้ค่อนข้างที่จะรวมศูนย์ผูกขาด อยู่ที่ส่วนกลางเป็นหลักแล้วก็ไม่กระจายให้กับท้องถิ่นหรือชุมชนสามารถบริหารจัดการเองได้ครับ